ก็จะร่วม ถวาย ครับ
โยม อัดคลิปไว้เจ้าค่ะหลวงพ่อไม่ได้ถ่าย
ครับก็ ทาง อาจารย์พีรวัฒน์สิริสานนท์อาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส คณะศิษยานุศิษย์พุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมทุกท่านร่วมเป็น เจ้าภาพ ถวายปัจจัย ร่วมสร้างห้องน้ำและร่วมซื้อยานพาหนะ เพื่อใช้ในกิจของพระศาสนา แด่พระอาจารย์บุญเที่ยงกองทองนะครับ ก็ทางพวกผมได้ภาวนาไว้แล้วก็ วันนี้ก็ จะมอบปัจจัยแด่หลวงพ่อ แล้วก็จะกล่าวคำถวายนะครับ ตั้งจิตให้เป็นกุศลทุกท่านนะครับแล้วก็ กล่าวคำถวายพร้อมกัน ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยร่วมสร้างห้องน้ำ
ปัจจัยร่วมสร้างห้องน้ำ
และร่วมซื้อยานพาหนะ
และร่วมซื้อยานพาหนะ
เพื่อใช้ในกิจของพระศาสนา
เพื่อใช้ในกิจของพระศาสนา
เป็นจำนวนเงิน
เป็นจำนวนเงิน
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ได้โอนเข้าบัญชีธนาคาร
ได้โอนเข้าบัญชีธนาคาร
ของพระคุณเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ของพระคุณเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้าพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ถ้าพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
โปรดเรียกจาก
โปรดเรียกจาก
ไวยาวัญญกรของพระคุณเจ้านั้น
จากกรของพระคุณเจ้านั้น
พาไปเบิกจ่ายตามปรารถนา
พาไปเบิกจ่ายตามปรารถนา
ขออานิสงส์แห่งกุศลของข้าพเจ้า
ขออานิสงส์แห่งกุศลของข้าพเจ้า
จงมีแก่ข้าพเจ้า
จงมีแก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ให้แก่ให้แก่พญานาคราชโอปปาติกะเทวดา
ให้แก่พญานาคราชโอปปาติกะเทวดา
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีบุญคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ทุกทุกท่าน
ทุกทุกท่าน
ตลอดทั้งเทวทูต
ตลอดทั้งเทวทูต
หมู่ทูต
หมู่ทูต
และเทพบุตรเทพธิดา
และ
เทพบุตรเทพธิดา
ทุกตัวตน
ทุกตัวตน
พญายมราช
พญายมราช
เปรต
เปรต
อสุรกาย
อสุรกาย
ศัตรูหมู่มารทั้งปวง
ศัตรูหมู่มารทั้งปวง
จงมีส่วนแห่งกุศล
จงมีส่วนแห่งกุศล
ที่ข้าพเจ้าทำแล้วในครั้งนี้
ที่ข้าพเจ้าทำแล้วในครั้งนี้
ท่านเหล่าใดถึงทุกข์
ท่านเหล่าใดถึงทุกข์
จงพ้นจากทุกข์
จงพ้นจากทุกข์
ท่านเหล่าใดถึงสุข
ท่านเหล่าใดถึงสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยการอนุโมทนากุศล
ด้วยการอนุโมทนากุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แผ่ให้แล้วนี้เถิด
แผ่ให้แล้วนี้เถิด
สาธุ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ ทางพวกเราได้ภาวนาไว้ว่าจะถวายปัจจัยให้แก่หลวงพ่อเที่ยง เพื่อใช้ในกิจในที่สำนักนะครับ ทุกเดือนเดือนละ สามพัน บาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ครับจะกำหนดไว้ก็เป็นทุกวันที่สามสิบเป็นต้นไปก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนเดือนหน้านะครับ ครับ ก็
ทุกเดือน
ครับ เลขบัญชีก็จะใช้เลขบัญชีเดิมของหลวงพ่อนะครับ